เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม NBA 2K22 นะครับผมกับเอกาดอนหุยนั่นเองนะครับ ถ้าใครสังเกตนะ <laughs> รองเท้าคู่ใหม่นะครับผมเป็นเอกา2นะครับผมนะฮะอันนี้เป็น Signature Shoe นะครับ จะไม่ใช่ Colorway เฉยๆแล้วนะเวอร์ชันก่อนหน้านี้เวอร์ชัน1นะครับเป็นแค่ Colorway นะครับ เขาก็จะมีรูปแบบมาให้เลือกนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีของเราใช่ไหมแต่คู่นี้เป็น Signature Shoe นะครับผมเป็นรองเท้าที่ออกแบบเองนะครับโดยดีไซเนอร์ <laughs> ดีไซเนอร์ไหนมาก็ออกแบบเอง นะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัดมาให้ดูตอนทำนะ ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามองเห็นนะโอเคกลับเข้าสู่เพลย์ออฟของเราใครอยู่ข้างหลังวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะกัปตัน GO กัปตันโกว่ะเดี๋ยวนะกัปตันโกนี่มันในนี่ปะกัปตันโกที่เป็น คิงคองปะอันนั้นมันมิสเตอร์โกป่ะวะคิงคองเล่นเบสบอลน่ะเฮ้ยเป็น costume นะครับโคตรแนว แล้วขี่ hoverboard ด้วยเป็นบอร์ดที่ลอยได้ครับอย่างเท่เวล40นะฮะโอเค ย้อนกลับมาที่เพย์ออฟของเรานะครับผม semi-final นะครับผมรอบ2นะครับเจอกับ LA Lakers ใช่ไหมผมเล่นมาแล้วนะครับ4เกมด้วยกันนะครับ part แรกเราเล่นกันไปแล้ว2เกมใช่ปะ ชนะ2เกมนะครับเล่นในบ้านของเลเกอร์นะตอนนั้นกลับมาเล่นในบ้านตัวเองแพ้ไป1เกมนะครับดูดิดอนหุยทำถึง63แต้มครับยิง3แต้มไป10ลูกนะครับยังช่วยทีมชนะไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเวสต์บรูคนะครับผม31แต้มนะฮะ3แต้มนี้ยิง4ลง3เลยครับผมอันดับ2เป็นแอนโทนีเดวิสนะครับมี23แต้มนะครับ7 rebound 6 assist นะครับผมอันดับ3เป็นเลบรอนเจมส์นะครับ18แต้ม6 rebound 10 assist นะครับ และ AD นี่ยิง3ลงเท่ากับเวสต์บรูคเลยนั่นน่ะส่วนเกมที่4นี่ครับในบ้านของเรานะเอาชนะได้นะครับง่ายเฉยเลยเกมนี้นะครับอ๋อลืมบอกไปว่าตอนนี้นี่ไซออนวิลเลียมสันนะครับกลับมาแล้วนะครับเมื่อ part ที่แล้วที่เราไม่เห็นไซออนวิลเลียมสันลงเขามีอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะแต่ว่า ก็ลงได้ครับดูกันวันต่อวันนะครับ ลงมาช่วยทีมได้ทันเวลาพอดี <laughs> นะครับมาดูเกมนี้ครับ เอกาดอนหุยมีไป 63 แต้ม 2 rebound 13 assist นะครับผมยิง 3 แต้มลงไป 12 ลูกนะครับเกมนี้นะส่วนเลเกอร์มีเรบันเจมส์ครับ 26 แต้มเวสต์บลุก 20 แต้มนะครับเคนดริกนันครับ 13 แต้มนะฮะ แล้วพี่เจมส์นี่ยิง 6 ลง 5 เลยนะ 3 แต้ม ส่วนเกมตัดสินวันนี้นะครับผมเกมที่ 5 นะครับมาดูกันว่าเอกาดอนหุยนะครับจะพาเพลิแคน เข้ารอบไปชิงแชมป์สายได้หรือไม่นะครับไปดูกันว่าเราต้องชิงแชมป์สายกับใครวะ ขอเช็คก่อน นะครับเอา ฟีนิกซ์ซันพลิกตกรอบนะครับผมโอ้โห แล้วแพ้พอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ถึง 4-0 เลยนะโอ้โหแพ้ซีรีส์ไป 4-0 แพ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ดูยังไงอะเราดูคู่เขาได้ปะดูอะไรเขาได้บ้างอะอยากรู้มากเลยอะทำไมเขา เถื่อนขนาดนี้ชนะฟีนิกซ์ซันอันดับ 3 นะครับ4 เกมรวดเลยนะฮะแล้วก็ไปรอรอบชิงแล้วนะครับผมโอ้อีกฝั่งหนึ่งเป็นมิลวอกกี้บัคส์นะครับนำซีรีส์อยู่ 3-0 นะครับ แล้วก็ซิกเซอร์ครับนำบรุกลินเนสอยู่ 3-1 นะครับผมโอเคตอนนี้เรามาเน้นที่ เกมของเรากันดีกว่าเนี่ย เราต้องเข้ารอบให้ได้ว่ะวันนี้ มาไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go มากับรองเท้าคู่ใจคู่ใหม่นะครับเอกาดอนหุยครับกับเอกาวันไม่ใช่ดิ เอกาทู นะครับผม ต้องเข้าไปชิงให้ได้ทุกคน มา สู้กันหน่อย เวสต์บลูก No screen มา เวสต์บรูค เจมส์ให้ AD ขึ้นสบายครับ บอกเลยว่าไซออนเนี่ยเกมรับ หายไปเยอะนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ โอ้ยทิ้งในไปไซออน ดูดิ ราชนัท โดนตบAD ครับ ซัดไปแล้ว1บล็อก ทิ้งในโอ้โหสวย เยี่ยม เกมรับโจนัสก็มาเหมือนกัน ซาบ เลบรอน โอ้โห to the pain AD มาคนเดียวโล่งๆ จะจบไหมเนี่ย ซีรีส์นี้จะจบไหมเกมนี้ ทิ้งในครับผมโอเค จะมา double team กูอีกแล้วเพื่อนเพื่อน อินแกรม
Shot by Ingram, no good. Back to Westbrook.
เวสต์บรูคไม่ยิง3ป้องกัน play นี้ให้ มึงดู
On the night.
สกรีนมา สกรีนมา ใครก็ได้เนี่ย
The dunk by Williams.
มึงดูไซออน
We all know how it
ไซออนเจ็บยังได้เลยทำแต้มเนี่ย นะ
Westbrook, the pass to James.
ก็เราปั้นให้นะ สวิตช์กัน
Driving in.
สู้ไม่ได้ครับพี่เจมส์เนี่ย พี่เจมส์ฮอตเลยครับ double team อีกแล้วครับทิ้งในสวยๆโจนัสขึ้นเยี่ยม
By Valanciunas.
ต้องอย่างนี้ครับเกาะมาอยู่ตาม3แต้ม
That's a heads-up play by Valanciunas.
เอดีจกสวย อิงแกรม
And here's Ingram outside.
ซึบเยี่ยม
Three for New Orleans.
โอ้โหนานๆจะได้สักทีครับ assist จากอินแกรมนะฮะ
There's the three.
ยิงเองเลยเหรอโอ้โหแต่ rebound ไม่ได้ สวยใจเย็น
Surprised as we are.
เอ้าหลุด
Most nights that bucket is automatic.
<laughs> ใจเย็นนะเพื่อนนะ
Here's Howard.
ฮาวเวิร์ดโอ้โห แล้วเกมรับ
I love
ไซออน
That's 10 points in a row.
rebound ได้แต่บอลหลุดมือเฉยครับผมสกรีนให้เพื่อนโอ้โหโล่งๆเลย มันต้องอย่างนี้ว่ะ ซึม
And it's Williamson with the assist.
พี่เจมส์ครับเจอกับฮาร์ด hop step มาวางสบายครับ
James has got his third.
ตัวคนละไซส์
James brings the double team.
นี่ไง โจนัสขึ้น assist เยอะกว่าแต้มนะครับเป็นไปได้ครับ โดนพักไปเลยครับ4 นาทีกว่าเนี่ย โอ้กลับมาอีกทีดึง quarter ที่2ครับตามอยู่5แต้มครับโอเค
New Orleans has gone 3 of 5 from the perimeter in this game.
สับ
So for the Pelicans
double team หรือเปล่า double team แล้วเข้าในสวยโจนัสกด assist เยอะกว่าแต้ม
Once Davis starts to get going, he's tough to slow down.
ฟาวลง
Basket is good. He got a 3-point play.
โอเค
Shooting has been excellent so far.
ใจเย็น
Around
เพื่อนไม่ให้กูอีกแล้วเนี่ยกูยืนว่างๆอยู่
the chosen one.
แล้วมาให้ตอนนี้มีประโยชน์เลยวะ
To the middle.
นั่นขอสกรีนครับแล้ว lob มาโอเค ใจเย็นใจเย็น โอกาสตีเสมอ สับ สับแล้ววิ่งอ้อมมาโดนจกอีกแล้วเว้ย
63 points and his assist total was through the roof.
จกคืนฟาว
Hoping to get more.
จะตีเสมอก็ตีไม่ได้ครับโอเค
He takes being a leader seriously.
ตามอยู่2แต้มครับเฮ้ยโอ้โหจังหวะดันแล้วขึ้น โอเคเยี่ยมช่วยกันได้ดี
The Pelicans have gone 3 of 3 to begin.
In the second. Seems like this offense is being executed the way it was designed.
ไปแล้ว
Yeah, I'm sure Coach
จอร์แดนทิ้งในครับ AD อีกแล้วครับ AD ม้วน ม้วนเข้าม้วนออก โดนอันนี้โดน โอ้โหแต่มือไวจัดโดนตบอีกทีนึงเฮย์
Clock at 6.
AD ทิ้งอะไรวะน่ะ มึงทิ้งมาได้ยังไงวะโอ้โหแล้วลงด้วย
Back of the rim on the way in.
โอ้ปวดหัว
Got his second basket of the game.
เก่งเกินตัวจริงอ่ะ
To go.
ฮะ
And it's New Orleans
คนอะไรเก่งเกินตัวจริงอ่ะ
Pass to the chosen one.
ไม่มีอ่ะอย่างเงี้ย
Here's Ingram outside.
อือหือ
Three for New Orleans.
วันนี้ผมได้ assist จากอินแกรมสวยๆ2รอบแล้วว่ะ
Knows his coaches and teammates.
ยิง3ของเขานะครับวันนี้เขามาครับผม วันนี้ยิง3เขามาครับ
On the shot clock.
เบสมอร์
Davis with a screen on Ingram.
เบสมอร์ขึ้นโอ้โหดูการดีดไม่ได้แล้ววันนี้ เออสวย
Lakers with another miss. And it's Pelicans ball. They're on a 10-2 run.
ไปแล้ว
Driving
เออ
And it's thrown down hard with both hands.
เออ AD ครับ จะให้ใช่ไหมนี่ไงกูว่าแล้วไม่ได้นี่ไม่ได้เพื่อนโดนบล็อกไปดี
Deflected.
โดนบล็อกไปดี
Whole period. Unable to sustain any
ขอสกรีน
consistency. Picked by Williams
วิ่ง
to the paint.
เออ to the paint โอ้โห double double มาไวมากเลยครับ
He doesn't mess around when he's got
double double ผมมาไวมากครับ อันนี้ได้อันนี้ได้ อันนี้ได้โอ้โหมึงมุดมาได้ยังไงวะ
Westbrook's got his third bucket of the night.
เวสต์บรูค
Westbrook to Valanciunas.
สกรีนให้สกรีนให้ไม่ขยับ ยิงไปอีกหนึ่งลูกอินแกรมซึมโอ้โหวันนี้เขามาจริงเว้ย
Ingram's got 6 in the quarter. Howard the pass to
ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับโอ้โหโดนบล็อกไปดี
Tipped.
ใจเย็นนะสกรีนให้
Pass to the chosen
เออซึม
Three for New Orleans. They deserve
อะไรน่ะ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 
Contesting shots,
จัดไป
shots, just making life difficult on the opposing
อินแกรม โอ้โห fadeaway อื้อหือถ้าลงนี่คือสุดอะ
in their first half tonight.
ถ้าลงคือวันนี้ร่างทองอะโอ้โหเสียดายไม่ลงครับอินแกรมยากไปแล้วนี้สวย
With the miss. Screen on Valanciunas.
นั่น
To Bazemore.
เบสมอร์ทิ้งในครับ AD AD fadeaway ไม่ลงไป
Another miss. Turns an easy jump shot into a tough one by going to the fadeaway.
ไป พุ่งแล้วต้องเบรกเกมเลยครับผมเลเกอร์ส
And Devonte' Graham
ก็คิดว่าจะเอาไหวนะครับ
Alexander Walker.
โอ้แล้วสลับกันแล้วครับเจอเกรแฮมแต่ไม่ได้ว่าพี่ต้องคายบอล เอ้า
Here's Rondo.
รอนโดมายังไงฮะ
Had a chance to end the run there.
มายังไงก่อนสับฝากบอลหน่อย
Gomez
สกรีนให้
To the middle.
เอ้า
Stolen by Davis. Here's the break.
อะไรน่ะ
And here's
โล่งๆเลยนั้นน่ะ
the arc.
เอาไม่ลงเฉย
Cleared away.
รอนโด
Pass to Westbrook.
เวสต์บรูค
Davis with it is covered by Hart.
ทิ้งใน ครับโอ้โหและ AD เจอกับฮาร์ด แต่ฮาร์ดนี่กันได้นะ
Hart against Davis.
จังหวะกันดีนะครับแต่เขาจะไถเข้ามาให้ได้อะ AD จะไถเข้ามาให้ได้โดน
Deflected.
สวย ยอดเยี่ยม
Here's the chosen one.
ยอดเยี่ยมซึมไม่มีประกบกูเลย
He's not playing around.
อย่างนี้ก็ต้องเสร็จดีครับ
And keep drawing fouls.
ฝากก่อนครับ
That'll help them chip away at the lead.
สกรีนให้ ฮะ สกรีนให้กับฮาร์ด ฮาร์ดครับ ฮาร์ดสกรีนให้แล้วหัน
Hart with it.
มาด้วย
Jordan picks him up. Pass to the chosen one.
หันมา ด้วย ซึม
It's in the triple. 25 points in the game. Pass to James.
พี่เจมให้รอนโด สกรีน
And Rondo, here we go.
รอนโด ตามทันวะเนี่ย ตามทัน ตามทัน
Hart pulls it in. Nice rebound. Trying to match the other team's intensity right now.
Nice rebound สำหรับฮาร์ด Nice rebound
The chosen one. Two-handed jam.
two handed
What a finish. I mean, Westbrook.
ดูนะ เวสต์บ รูค
He has 6.
เลบรอนจก
Now James. Pass to Bazemore.
คิกนอกครับเบสมอร์ยิง3มาเหมือนกัน
Feed that time from James. 6.
ไซออนมา
New Orleans needs to hurry. They clock.
โอ้โห
James with the block. Versatile, talented defender.
เต็มไม้เต็มมือ
LeBron excels in his athleticism and length to swat shots away.
พี่เจมส์ แล้วดูท่า มาดิ เวสต์บรูค
Forget about this
ท่าอย่างนี้ก็ลงเหรอ
second. Outside.
เลบรอน พี่เจมส์ทิ้งในมาครับ AD หมุนมาหลุดมาแล้ว
Davis down low, covered by Williamson. Count it.
ไซออนเอาไม่ได้อะ
Work offensively to get that shot attempt.
ไซออนที่ไม่เต็มร้อยเอาไม่ อยู่อะ
Into a can't miss area. Williamson outside.
สกรีนให้เพื่อน pick and fade pick ไม่ ขยับเว้ยเฮ้ย
And now we're 3 minutes into this third quarter of play.
pick and fade pick and fade อย่างนี้
Here's the chosen one.
นี่ใน นี่ใน
And it's Williamson with the assist.
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์ให้ AD
Pass to Westbrook.
ทิ้งในมาโดนจกนิดนึงโอเค
Got a piece of it.
เยี่ยม
Williamson with it. He's picked up by Westbrook.
ไปแล้ว ไปแล้ว
Throws it up high.
โอ้โห
It's stolen by James.
ไม่ข้ามหัวพี่เจมส์เว้ยเฮ้ย สงสัยจะยามหน้าเกินไปถ้าปาผ่านไปได้
Here's Bazemore. Pelicans cleared away.
นะครับ ถ้าปา ผ่านไปได้นี่คือหยามเกินไปแล้ว
Valanciunas has got 5 rebounds in the game. Now Ingram.
สกรีนให้
Out of bounds. It'll be Lakers ball.
อินแกรม
And the Lakers with some changes. Jordan comes in for Anthony Davis.
นอกจากฝืนไปยิงไม่ลงแล้วมึงจะเหยียบ
And it's Rondo in for Westbrook.
เส้นออกอีก
And a change for the Pelicans.
มันต้องมีเรื่องให้ด่า ตลอดนะ
Hart's checked in.
วันนี้ยิงแม่นนะ
And here's Jordan. He's defended points.
จกฟาว
Now he's in
ฟาว 5แล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว
One more foul.
พักยาวๆครับกลับมาอีกทีหนึ่ง quarter สุดท้ายครับผม ช่องว่างอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย12 แต้มเท่าเดิมนะฮะ มาเพื่อน
Ingram at the 3, Zion at the 4.
เกมรับเราจะอ่อนลงครับปกติก็อ่อนอยู่แล้ว
Then it's Nickeil Alexander-Walker. Then there's Jonas Valanciunas.
โพฟาว5แล้วนะ ครับ
And it's the chosen one in at the 1.
เราจกมั่วซั่วไม่ได้ เลยเนี่ย
Westbrook draws the double.
double team ครับ
Shot clock at 5.
คลิกมา AD นันต้องขึ้นนัน
Here's Nunn.
สวยมาก
Tipped. Here's Jordan. And there's the shot clock.
Shot clock หมด
Way too many empty possessions for them.
James finds Westbrook.
ไม่ได้ว่ะเพื่อนโทษที
Rebounded by Ingram.
Gets the look he wants and still no look. Tough night.
อ้อมมาแล้ว
Here's the chosen one. And he takes that one up and powers it through.
เท่ๆ
Outside.
AD screen ให้ ครับ
Davis with a screen on Ingram.
รอจกตรงนี้อู้แต่ไม่กล้าจกเท่าไหร่วะ
Westbrook outside.
ฟาว5แล้วไง
He lobs it up to rim.
โอ้โหรอบอย่าง สวย
And it's Howard finishing it off.
ลอยค้างอย่างนั้นก็ได้เหรอ
Moves on the floor, Westbrook makes everyone around him
เวสต์บลุก ลอยค้างอย่างนั้นก็ได้เหรอ
passes like that.
เฮ้
And he just driving the stake in him there.
เวสต์บลุกทิ้งใน
James outside.
เจมโล่งไหมไม่โล่ง เจอโจนัสครับขอ iso จกหรือเปล่า
5 on the clock to the right side. Hey, here's Nunn for three.
นัน ไป
Kept alive.
airball ซะด้วย shot clock หมด
Here's Howard.
ฮะ
And there's the shot clock violation.
ชึบ
Pass to Williamson.
ต้องระวังตัวเลยผมเนี่ย ฟาว5นะครับต้องระวังตัวนี้ สกรีนให้ สกรีนให้เพื่อน มีไหม มีไหมเพื่อนมีไหมอันนี้
Here's the chosen one.
ถอยหลังแล้วยิง
From outside the arc. Rebound by the Lakers. Davis has got double-digit rebounds now in the game.
มันถอยไม่สุดเส้น 3มาเมื่อกี้ เลยต้องฝืนตัวเองถอยมา step back ยิงเนี่ยครับ
Tries to break his ice.
แล้วก็ไม่ลงครับผม
That shot missing.
And the spot for them.
เอาพื้นที่ว่าง
Otherwise,
พื้นที่ว่าง
they struggle at home.
พื้นที่ตรงนี้ว่าง
And he just driving the stake in him there.
He's a guy who just never lets up.
เลบรอนเจมส์ มาแล้ว
Now, here is James.
สวย
Defense is right there.
โอ้โห AD กดใส่เลยครับ
Well, if you're the D, you got to box out.
AD ทับใส่ไซออนเลย ครับ
That's just common sense, because when you don't,
ไซออนยังไม่ค่อยดีอยู่ด้วยหลัก ฟาว
And so he draws the foul.
You could clearly tell it was a foul.
ฮึไม่เขียว
First one falls for him.
โอเค ฮึไม่เขียว โอ้โห
So after making the first, he goes 103% since the fourth quarter began.
สกรีนมา
Here's the chosen one,
สวย
rounded by Westbrook.
มุด โดนบล็อก
And Davis with the block.
เอา
That's a tough walk back to the showers. I'm pretty sure he'd like to have a
โอ้โห ผมทำอะไรผมยังไม่ได้ทำเลยเลยจาน ฟาวเอาครับ โอ้โห แล้วเวลาเหลือเยอะเลยเนี่ย7 นาที
Frank Vogel told
<sighs> อ้าว ชนะเฉยครับผม วันนี้ก็บางเบาหน่อยนะครับเอกาตอนหุยครับแต่ว่า ก็จะมี double double นะครับผม41แต้ม7 rebound 14 assist นะครับ6 steal 1บล็อกนะครับ3แต้ม 63% นะครับผมเข้าไปชิงแชมป์สายครับกับ Portland Trail Blazers นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนี่ยังไม่รู้ผลนะครับ Brooklyn Nets รู้สึกว่าจะไล่ซีรีส์มาเป็น 2-3 นะครับสนุกเลยครับโอเค part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาต่อกันไปใน part หน้านะครับกับการชิงแชมป์สายนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเข้ามาดูใหม่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ